ช่วงนี้ครับทุกวันศุกร์นะครับเราจะพาผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับดาราหน้าใหม่ ที่กำลังมีผลงานเป็นที่น่าจับตามองในขณะนี้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะตามไปดูกิจกรรมนะคะของหนึ่งหนุ่มในบ้านเดอะสตาร์10นะคะนั่นก็คือ
ครับ
น้องซีดีกันทีนะคะซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นลีลาการ dance กระจายของน้องซีดีนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะจะดูนะคะว่าน้องซีดีที่เขาบอกว่าเขาชอบการต่อยมวยมากเนี่ยทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกของน้องจะหนักขนาดไหนนะคะน้อง CanAtirut จะพาไปพิสูจน์กันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงหนุ่มสาวน่ามองวันนี้นะครับแคนจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับหนุ่มคนหนึ่งครับซึ่งเขาคนนี้เนี่ยมีความใฝ่ฝันนะฮะอยากเรียนศิลปะการต่อสู้อย่างการต่อยมวยนั่นเองตอนนี้แคนพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Boxing Kick นะครับแล้วก็นัดเขาไว้แล้วอยู่ด้านบนนี้เราไปเจอเขากันเลยครับ เฮ้ยนาย
ครับ
สวัสดีครับ
อ๋อไม่เอาลอตเตอรี่ครับพี่ไม่เอา
ขอโทษครับไม่ใช่
พี่ครับเล่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับซีดี เราได้ข่าวมาว่าซีดีเนี่ย
ครับ
ชอบศิลปะการต่อยมวยแล้วได้ข่าวเมื่อก่อนนี่คือมีญาติหรืออากงหรือว่าไงฮะ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนเนี่ยกงผมเคยเป็นนักมวยแล้วก็แบบว่าตอนช่วงม.1
อ่าฮะ
ม.2เนี่ยคือกงจะคอยสอนมวยอยู่แล้วก็แบบว่าแต่ยังไม่เคยได้แบบเรียนแบบจริงจังสักครั้งหนึ่งก็เลยแบบว่าอยากลองมาดูเพราะว่าตอนนั้นได้แบบลองต่อยลองเตะดูวันแรกที่แบบไปเตะปุ๊บแบบโอ้โห คือว่าแบบเราดูในทีวีแบบนักมวยแล้วเตะป้าบป้าบป้าบไง
อ่า
เราไปลองมั่งป้าบ
เป็นไง
ลงไปนอน
กระสอบเหรอ
ผมนี่แหละ
เอาเหรอแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับหนุ่มสาวน่ามองแล้วนะครับแคนจัดเต็มให้แน่นอนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปได้รับคำแนะนำดีๆนะครับจากเจ้าของที่นี่ครับคุณเกตเดี๋ยวเราพาไปเจอเขาเลยครับ
นะฮะ อ๋อ ครับผม ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตรงกลางนะครับ
ครับชมการเลยครับผม โอ้โหแต่งตัวเท่มาก
อ๋อ แน่นอน
คุณเกตครับวันนี้เนี่ยซีดีเนี่ยเขาอยากเรียนต่อยมวย
ครับ
เพราะฉะนั้นที่นี่ในการจะเรียนต่อยมวยเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
ก่อนอื่นเลยนะคะ ชุดเนี้ยไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแล้วครับตรงนี้
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนให้
อ๋อ
เรียนได้แบบสะดวกขึ้นแล้วก็สบายขึ้น ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้เตะเงี้ยยกไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่
ขาเดฟไงยก ไม่ขึ้นอย่างนี้
ครับผม
อ๋อ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนชุดกันก่อน
ครับ
ไปเลยฮะ เกตครับสำหรับคนที่เขาสนใจอยากจะเรียนมวยให้พี่เกตฟังนะฮะ
โอเคก็ถ้าเกิดคนที่สนใจอยากจะเรียนมวยนะคะ ที่นี่ก็น่าจะเป็นคำตอบอยู่เพราะอยู่ใจกลางเมืองสยามสแควร์ซอย1ก็นั่งรถไฟฟ้ามาง่ายๆและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดแข็งที่เกดคิดว่ามันแบบว่าน่าจะมาลองมากคือในเรื่องของห้องน้ำห้องน้ำแบบสะอาดมากๆขอให้ลองมาเดินทางสะดวกก็ห้องน้ำสะอาด
ครับ
สถานที่ก็ น่าจะโอเคเนาะ
ได้ครับ
ครับผมวันนี้งานเซ็กซี่ต้องให้พี่แคนครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราสองคนเนี่ยพูดเลยว่าเซ็กซี่มาก
ใช่บอกว่า เอาซะหน่อย
แค่นี้ไม่พอเดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบนครับไปใส่ผ้าพันมือแล้วก็นวมนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกัน
เอาพี่แคนพี่ยังไม่ได้ใส่นมเลยพี่ใจเย็น
นี่อยู่นี่
นี่ครับที่นี่ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่ครูวุฒินะครับที่จะมาสอนเราต่อยมวยในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ได้ครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเอามาทำอะไรครับวันนี้
ทีนี้พันมือนะครับผ้าพันมือ
ต้องพันมือก่อนนะครับ
ถ้าผ้าใหม่แล้วก็กลับข้างก่อนนะครับ
ต้องกลับข้างก่อนด้วย
เวลาไอ้ส่วนที่ถ้าเราพันไม่ได้นะครับ
ครับ
เราต้องให้ครูช่วยพัน
ครับผมตอนนี้นะครับผมแล้วก็พี่แคนนะครับพันมือเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไงครับครู
ครับการจะมาเล่นนะครับมวยไทยเนี่ยเราก็ต้องมีการวอร์ม กีฬาทุกอย่างต้องเริ่มจากการวอร์มนะครับเรามาวอร์มเพื่ออุ่นร่างกาย
ได้ครับทำไงบ้างครับ
ครับผมได้เลยลุย
เล่นร่างกายอ่ะโอเคนะครับ
ครับผม ตอนนี้ครับเราสองคนก็ใส่นวมเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งนวมนี้คุณเกดเลือกให้นะฮะเป็นนี่เลยต่อไปเนี่ยเราจะเรียนการออกอาวุธแบบล่อเป้าจริงๆดูสิครับว่าเป็นยังไง
จริงครับ
ไปดูกันเลยครับ
ครับผมวันนี้นะครับมันมากๆเลยครับดูจากสภาพหนังหน้าผมก็รู้แล้วนะครับว่าเหงื่อออกเยอะขนาดนี้นะครับและร่างกายครับโอ้โหเหงื่อชุ่มเลยวันนี้ต้องขอบคุณครูทุกท่านมากนะครับที่
ครับ
ตอบสนองความต้องการของผมและพี่แคนนะฮะ
ตอบสนองความต้องการโอ้โหจะบอกว่า
มันมากจริง
เอาแล้วเป็นไงซีดีวันนี้ได้มาเรียน
ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าหนุกมากพี่เพราะว่าเป็นกีฬามวยไทยเป็นกีฬาที่ผมชอบมาตั้งนานแล้วแล้วก็ยิ่งได้มาเรียนในวันนี้ก็ยิ่งสนุกมากแล้วก็ที่นี่ครูสอนมันมากจริงๆไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยคือระหว่างเรียนก็แบบมันตลอดแล้วก็ได้เหมือนกับว่าเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยไปด้วยเนาะก็เป็น
อ่าฮะ อ่าฮะใช่
กีฬามวยนี่ก็มันมากๆเลยนะฮะจริง
ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังจะมีผลงานเป็นอะไรเอ่ยบอกคุณผู้ชมหน่อย
ครับ ใกล้ๆนี้ครับเร็วๆนี้จะมีผลงานละครนะครับชื่อเรื่องว่าจัดรักนะครับก็จะมีผมพี่บี้พี่หนูนาอะไรเล่นเยอะแยะมากมายเลยมีพี่ตั้มติดด้วยในเรื่องรับบทชื่อว่าแจ็คครับผม
ครับ ยังไงต้องรอติดตามชมนะครับผมจัดรักกับแจ็คคนนี้นะครับผมยังไงก็วันนี้รู้จักกับน้องซีดีไปแล้วนะครับคราวหน้าครับหนุ่มสาวน่ามองเเราจะพาไปรู้จักใครต้องรอติดตามกันนะครับแต่ว่าไหนๆวันนี้ซีดีมาแล้วเนี่ยเต้นเก่งมากอยากจะให้สอนพี่แคนสักท่าสองท่าเอาแบบ
นะฮะ ครับผม ครับผม
Shake It Out Coffee เราเต้นให้พี่ดูก่อนท่าหนึ่งดีกว่า
ก็ประมาณนี้ wave วิ่งก็จะ
เวฟใช่ไหม
ปึ๊บ
อ่าฮะ
เลื้อยๆหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บอะไรประมาณนี้
อ๋อ
คือดูจากหน่วยก้านแล้วนะฮะผมว่าคุณแคนเนี่ยกลับมานั่งประกาศข่าวดีกว่านะอย่าพยายามเต้นแบบน้องซีดีเลย
คุณอย่าไปว่าเขาน้องแคนของดิฉันทำอะไรก็น่ารักโอเคไปหมดทำได้หลายอย่าง
ก็ต้องขอบคุณแคนด้วยนะที่พาซีดีไปทำกิจกรรมยอดฮิตของคนบันเทิงตอนนี้ก็คือการต่อยมวยนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหนุ่มซีดีก็ถือว่าหน่วยก้านใช้ได้นะเพราะว่าปู่เขาเนี่ยเคยเป็นนักมวยมาก่อน
ใช่ค่ะ ถูก ถึงบอกไงว่าหมัดหนักทั้งเตะทั้งเข่าทั้งศอกนะคะทีนี้คุณเคยไปไหมต่อยมวย
ครับ เคยแบบเล่นในฟิตเนสเฉยๆแต่ว่าไม่เคยแบบไปค่ายมวยจริงจังครับ
ตอนนี้คนฮิตมากนะทั้งแบบในฟิตเนสเองนะคะหรือว่าตามยิมรวมถึงมีค่ายมวยที่แบบต่อยกันแบบ
ครับ
outdoor นะทั้งผู้หญิงก็ชอบไปเล่นนะต่อยมวย
โอ้ผู้หญิงฮิตมากเลย
เพราะว่ามัน burn ไงคุณ
ใช่แล้วมันได้ออกแรงอ่ะ
ถูกต้องคือมันโมโหผู้ชายไงนึกออกว่ามันไม่ต่อยจริงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวค่ะนี่รู้สึกอินนะฮะ
อินเลยนะคะสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาไปแนะนำกิจกรรมนะคะของดารานักแสดงคนไหนนะคะหรือมีอะไรน่าสนใจต้องติดตามค่ะ
ครับ